อ๋อสอง เข้ามาสองครั้ง
กลุ่มที่2นะฮะ13ท่าน นะฮะ13นะนับยัง นะฮะกลุ่มที่2นะครับ12ท่านกลุ่มแรกมี13ท่านรวมหมด25คน และคัดไว้ ห้องหรือกลุ่มละ5ท่าน เพื่อมาชิงชัยแต่ทุกท่านนะฮะได้รางวัลทุกคนที่25ก็ได้นะโอ้โหผมอยากลงไปแข่งด้วยจะทำให้สเปซสปะเลยเนาะอาจารย์หนุ่ยเนาะเอาที่25ก็ได้นะอาจารย์หนุ่ยจำได้นะเราฝึกตัวเป็นชิปด้วยกันนะ <laughs> นะ ก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะเราก็หยอกกันกระเช้าเย้าแหย่กันเจอทุกสนามนะ101ได้ไปไหมเนี่ย No ไม่ได้ไป นะครับก็อ่ะ เอานะครับก็คงไม่เป็นการเสียสมาธินะครับท่านผู้ชมและกรรมการและ โชว์แมนชิพนะฮะผู้บังคับวัวที่ผมบางอย่างผมเอาความรู้ความอ่านที่ผมได้ผ่านการอบรมโดยท่านอาจารย์จ่าวิทย์ฟรีแลนซ์นี่นะฮะและทีมงานอาจารย์บังดุล และทีมงานของ อาจารย์โยโรแลนกัสนะฮะผมขอเรียกว่าอาจารย์ก็แล้วกันเพราะว่าผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาเรื่องบังคับสัตว์ให้ผม นะฮะ ก็นำมาใช้ แต่แรงใจเนี่ยโหแข็งปึ๊กอ่ะ แต่กายมันไม่ไปแล้วนะแต่ใจมันไปก่อน นะฮะ เห็นไหมครับ การจับอยู่ที่มือการถือไม้ โชว์สติ๊กนะฮะ จับยังไงชูขึ้นผิดกติกาเขาจะรู้นะฮะ ผมโดนสั่งยึดพื้นผมก็ได้ยึดพื้นมาแล้วผมทำนะอาจารย์ผมทำจริงๆนะยึดพื้นมาแล้วอาจารย์ดูนะต้องทำเพราะว่าเราเคารพกฎกติกา นะครับเราเคารพกฎกติกา นะครับระบบสากลเป็นการให้เกียรติเห็นไหมครับบางตัวเราช่วยทิมช่วยอะไรช่วยกัน เดี๋ยวอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์จ่าวิทย์ ฟรีแลนซ์หรือจ่าวิทย์ วิทยาอดทนนะฮะสังกัด กองเรือยุทธการ ดูน่านน้ำอ่าวไทยของเราณขณะนี้ อยู่ เห็นว่าเดือนสิงหาคมไปดูที่ อันดามัน ไปดูปะการังว่างั้น <laughs> ไปดำน้ำดูปะการังที่อันดามัน นะฮะเดี๋ยวท่านก็จะได้บอกนะฮะท่านเป็นแชมป์ โชว์แมนชิพยอดเยี่ยมแห่ง ประเทศไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะมีการประกวดคัดเลือกเก็บคะแนนทุกสนามทุกอะไรเนี่ยเขามีการประกวดเท่าที่ทราบนะฮะ เห็นไหมครับ คุณติ๋งก็เป็นผู้ช่วยกรรมการนะฮะเป็นลิงแมนในการประกวดนะเรียก ดูวัวการจัดท่าวัวท่วงท่า โชว์แมนชิพนะฮะท่านจะดูกรรมการว่าเดินไปทางไหนจะมองดูสายตาอย่างที่การประกวดจริงนะครับถือว่าเป็นการประกวดจริงตอนผมฝึกก็ฝึกจริงอย่างนี้แหละฮะฝึกภาคทฤษฎี รุ่นคาบรุ่น intermediate ว่าวัวออกข้อสอบด้วยนะฮะ ผมไม่อยากคุยนะครับอาจารย์ บางดูผมได้ที่หนึ่งนะสอบข้อสอบนะแต่สอบทฤษฎีผมได้ที่สุดท้ายเลย <laughs> ข้อสอบผมได้ถึงนะออมสินนะที่อยู่ใกล้ๆนั่นไปดูแลอาจารย์บางดุลเนี่ยนะ ทฤษฎีผมได้ที่หนึ่งนะเพราะผมกลับไปท่องเลยเขาพากันกินเหล้าเลี้ยงฉลองฉลองผมกลับไปอ่านหนังสือเพราะผมอายเขาผมแก่กว่าเขา นะ ได้เป็นประธานรุ่นนะไม่อยากโม้เลยรุ่นที่21นั้นได้เพราะว่าอาจารย์เยอะเพราะอายุเยอะกว่าเขา <laughs> นะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนะ ฝึกกับรุ่นลูกรุ่นหลาน นะฮะ อาจารย์ก็จะได้ดูนะฮะกรรมการจะได้ดูมองดูว่ากรรมการเดินมาต้องหลบให้ดูไหมเป็นยังไงไหมไม่ใช่กรรมการมาดูบังกรรมการอยู่นั่นโอ้โห โอ้ได้500แน่เลยผมว่าได้ที่25แน่เลยดูเอาครับเดี๋ยวกรรมการก็จะบอกว่าที่1 2 3เขาได้เพราะอะไรเป็นยังไง นะบังคับสัตว์นะ ดูด้านข้างก็เขาเรียกอะไรนะ side profile เนาะออมสินเนาะถ้าดูด้านหน้าก็ดู front แปลว่าหน้าเนาะ ผมจำได้นะไอ้ side profile นะดูลูกอินเขาเก่งนะดูข้างหลัง <laughs> เก่งมากเลยเยี่ยมมากเลยนะลูก นะฝึกมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นไหมคุณติ้งนะขออนุญาตเรียกชื่อเล่น ด้วยความเคารพเห็นไหมเห็นไหมดูต้องดูไม่ใช่ดูแต่วัวตัวเองนะ ไล่ก็ไปแล้วชิดผนังไปแล้ว ลิงแมนผู้ช่วยกรรมการบอกว่า เขาไม่บอกว่าชิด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 โอ้นั่นมันงานวัดแล้วมั้งเขาบอกชิดชิดอันนี้ระบบสากล นะฮะที่ฝึกนะระบบสากลฝรั่งมังค่าก็อย่างนี้นะครับทุกอย่างจะอย่างนี้ทั้งหมด นะฮะ แต่เขาจะเป็นห้องแอร์บ้างท่านมาดูนะของเราเนี่ยอากาศร้อนๆนี้นะฮะไม่ต้องแอร์หรอกเดี๋ยววัวเป็นหวัดนะ เพราะว่าไปนะอนาคตก็คงจะมีเหมือนเขาแหละฮะนะเมืองไทยเรา ดูอีกรอบหนึ่งท่วงท่าการจูง ความสง่างาม เห็นไหมผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกผมแต่งตัวเท่เราไว้ก่อนชอบเท่เราไว้ก่อนอาจารย์เท่ไว้ก่อนเราคือให้เกียรติผู้ชม ให้เกียรติตัวเราเราต้องเท่ไว้ก่อน เห็นไหมครับว่าคาวบอยไม่มีคนขี้เหร่หรอก นะใส่หมวก ใส่โปโลไทย นะฮะใส่เสื้อแขนยาว นะกันวัวลงพุงเลียนะครับ safe ทุกอย่างรองเท้าหนัง นะฮะถ้าคล่องได้นะครับเพราะว่ามัน safe กับตัวเองได้ นะ เวลาวัวเหยียบวัวอะไรเหยียบเท้าเราไม่แน่ฮะ นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สีตีนยังรู้พลั้งใช่ไหมฮะสีเท้ายังรู้พลั้ง นักปราชญ์ยังรู้พลาดเลย นี่นะฮะ มาตรฐานสากลนะฮะบางท่านอาจจะไม่เอาเขาจูงวัวกันอย่างนี้เหรอเขาฝึกนะทุกคนที่ฝึกนี่ต้องฝึก นะพี่สอนน้อง บอกต่อๆแล้วมีฝึกไปฝึกภาคทฤษฎีฝึกเรียนผมจำได้นะวันที่5ที่6กุมภาที่อำเภอสตึก ที่ JP Bar Fitting นะของคุณนิกนะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผมไปฝึกตอนนั้นที่ทางสมาคมลงมานะฮะ ก็ลงไปร่วมด้วย และเห็นเร็วๆนี้อยู่ที่จังหวัดประจวบใช่ไหมฮะประจวบคีรีขันธ์หรือว่า นะที่ภาคใต้ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ทุกที่นะอย่างเมื่อกี้ต้องขอบคุณนะฮะ สมาคมปรับปรุงพันธุ์อเมริกันบราห์มัน ของเฮียจิวเล็กนะฮะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะวันนี้ก็เอามาออกเปิด บริการให้กับพี่น้องชาววัวด้วยก็ไปดูนะฮะในอีกหลายสมาคมท่านเดินดู นะฮะชอบตรงไหนว่าตรงไหนดีหมดทุกที่ นะ เห็นไหมครับฝึกทั้งวัว ฝึกทั้งคน นะฮะ วัวเก่งแต่คนไม่เก่งก็ไปไม่ได้ นะวัวเก่งผู้บังคับ showmanship showman นะ บังคับไม่เก่งก็ไปไม่รอด คนเก่งแต่วัวไม่เก่งก็ไปไม่รอดทั้งนั้นเก่งสองเก่งนะเดินทางได้ด้วยกันได้ไปอย่างราบรื่น smooth เลยล่ะเห็นไหมฮะ นะฮะ แรงใจแรงที่ท่านอยู่ช่วยเป็นกำลังใจถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับยุวชนนะครับให้กับ อนาคตของประเทศชาติบ้านเมืองในวงการปศุสัตว์ นะครับของเมืองไทยเรา ผมเชื่อนะครับว่าหนึ่งไม่เป็นสองรองใครหรอกในระดับอาเซียน ไม่อยากว่าระดับโลกเดี๋ยวไม่แน่เมืองไทยเรายังไหมครับชกมวยเรายังได้เป็นแชมป์เลย นับภาษาอะไรช้างเรายังบังคับได้เลยที่สุรินทร์ ที่ปางช้างสุรินทร์ที่อำเภอท่าตูมอย่างเงี้ย หรือกลุ่มผู้เลี้ยงช้างใช่ไหมฮะ วัวมันเล็กกว่าช้างเราจะไม่เก่งกว่าได้เลยลองดูสิใช่ไหมฮะ เนี่ย นะครับนะครับ นะครับในระหว่างที่รอท่านกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็น นะฮะจ่าวิทย์ฟรีแลนซ์หรือคุณวิทยาอดทนนะครับ กองเรือยุทธการดูแลอ่าวไทยของเราผมจะขออนุญาตอ่านผู้มีอุปการะคุณทั้ง12ท่านนะครับท่านแรกนะครับเข็มขัด2เส้นจากเครื่องหนังบางระจัน และท่านที่2เจเจนะฮะคุณสืบพงษ์บุญสรพันธ์ ให้หมวก1ใบ นะฮะหมวกคาวบอย1ใบและร้านนานาสกอตให้ร้านนานาสกอตให้เสื้อ อีก1ตัวเสื้อคาวบอย1ตัวและคุณสุวรรณสุขอาสาจากจังหวัดนครสวรรค์มอบ และปัญญากระดิ่ง ฟาร์มจากศรีสะเกษ เชิญครับท่านจาวิทย์
ครับรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทุกคน ก็ ตั้งใจนะครับแต่ว่ามันจะมีทั้งผิดและถูก สำหรับที่ผมคัด เอาผิดน้อยที่สุด ส่วนเราที่ไม่ได้คัดก็แสดงว่ายังมีจุดผิดที่เยอะอยู่ เดี๋ยว จะมีคอมเมนต์ให้หลังจากที่ตัดสินรอบชิงแล้วนะครับผมจะบอกในภาพรวมว่า เราผิดพลาดตรงไหนจุดอะไร ส่วนใครอยากจะลงลึกในรายละเอียดเป็นบุคคล มาถามส่วนตัวได้นะครับ เชิญครับ
นะครับ ก็อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจอย่าเพิ่งท้อดีกว่าผมใช้คำว่าไม่เสียอกเสียใจนะผมขอถอนคำพูด <laughs> อย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้ารอบฝึกปรือไปเรื่อยๆนะครับ นะเราทำซ้ำๆย้ำบ่อยๆนะครับทำซ้ำๆย้ำบ่อยๆเราก็จะเกิดทักษะ นะฮะหาจุดผิดพลาดเช่น 1 2 3แล้วก็แก้ไขอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะอย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยผมพูดเสมอนะชาววัวชาวควายเราต้องเดินหน้าต่อไป ในวงการปศุสัตว์ ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จบ้างไม่บ้างเพราะอะไร นะฮะ เราถอดบทเรียนให้กับตัวเองเพราะอะไร because เพราะอะไร why ทำไม แล้วเราก็แก้ไขแล้วเราเดินในทิศทางต่อไป เอานะครับ10 คนสุดท้ายนะครับ ให้เวลาพักอีก5 นาที นะให้เวลาอีก5 นาทีเดี๋ยวสัญญาณผมจะ บอกนะครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ให้เวลาอาบน้ำทาปะแป้งแต่งตัว ห้ามทาลิปสติกมาก็แล้วกัน ออกสื่อไปโอ้โหเมืองไทยก็ทาลิปสติกนะโอ้โห showmanship ทาลิปสติกแดงเลยก็เท่ดีเหมือนกันนะผมว่า <laughs> unseen ไงไม่เคยเห็นเขาจะด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลยฮะนะพูดเล่นนะครับก็ถ่ายรูปได้นะครับ เป็นที่ระลึกไว้ว่าครั้งหนึ่งเรามาร่วมงานที่ทางมหาลัยได้จัดไว้นะฮะถ่ายภาพไว้ได้ นะฮะ1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับเห็นอาจารย์ต่ายว่าที่อาจารย์มาจับงานปีนี้เป็นปีที่3ถือว่าประสบ ท่านพึงพอใจนะฮะ พึงพอใจกับ เห็นไหมครับว่าวงการวัวเริ่ม กระเถิบขึ้นมานะครับด้วยแรงบันดาลใจด้วยปัจจัยหรือ factor หลายเรื่อง นะปัจจัยหลายเรื่องที่กระหึ่มเข้ามากับชาววัวชาวควายผมพูดเสมอนะครับว่าเราให้บำนาญชีวิตของเรา โดยการเลี้ยงวัวควายปีที่1ที่2ที่3เราเลี้ยงวัวควาย4 5เดี๋ยวเขาเลี้ยงเองแต่ถ้าเราเรียนรัดนะครับเหมือนเราปลูกต้นไม้อยากกินฝรั่งอาจจะกินมะม่วงอย่างเงี้ยนะเราซื้อต้นใหญ่มาปลูกเลยท่านก็ผมให้เป็นฝากเป็นข้อคิดถ้าเรามีแรงทรัพย์แรงกำลังปัญญานะครับก็เอา นะศึกษาดีๆไม่ยากนะฮะไม่ยากนะผมถือว่า เรื่องอินทรีย์เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องมูลสัตว์นะฮะถือว่าเป็น ไบโอตัวหนึ่งเป็นตัวชีวภาพเป็นตัวอินทรีย์ที่ลดมลพิษได้หลายเรื่องนะฮะตรงจุดนี้นะครับขอเวลาอีก5นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะนับขณะนี้เหลือเวลาอีก4นาทีนับถอยหลังแล้วยังกับเข้าดาวเลยนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับนะฮะท่านคุณสุวรรณสุขอาสาจากจังหวัดนครสวรรค์เสื้อ1ตัวร้านปัญญากระดิ่งฟาร์มศรีสะเกษนะครับถุง5เส้นถุงใส่วัว5เส้นร้านธนัทคาวบอยนะครับหมวก1ใบนะลุงชาวฟาร์มเงิน 3,000 บาทพร้อมหมวก5ใบนะฮะ